สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตสภาพอากาศที่สำคัญประจำสัปดาห์นี้ครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม พศ 2568 นี้ ประเทศไทยของเรายังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลต่อเนื่องจากพายุไต้ฝุ่นบัวลอย ที่แม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยความชุ่มฉ่ำและอาจจะมากเกินไปไว้ให้เราได้เตรียมรับมือกันครับ พายุบัวลอยไปถึงไหนแล้ว พายุไต้ฝุ่นบัวลอยที่เคยเป็นพายุลูกใหญ่และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เวียดนามในช่วงวันที่ 28-29 กันยายนนั้น ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามไปแล้วครับ ซึ่งพายุลูกนี้ได้สร้างความเสียหายและทำให้เกิดฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่ของเวียดนาม แต่ถึงแม้พายุจะไม่ได้เข้าไทยโดยตรง แต่ก็ยังคงส่งอิทธิพลต่อสภาพอากาศบ้านเราอย่างต่อเนื่องครับ ช่วง 29 ถึง 30 กันยายน ฝนหนักถึงหนักมากทั่วไทย ในช่วง 2 วันนี้คือวันที่ 29 ถึง 30 กันยายน ประเทศไทยของเรายังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เลยครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็ยังมีกำลังแรงอยู่ สถานการณ์แบบนี้ทำให้หลายจังหวัดมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้ภูเขาและพื้นที่ลุ่มต่ำครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนประชาชนใน 42 จังหวัดให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ตัวอย่างจังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ ภาคเหนือพิษณุโลก เพชรบุรี พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษภาคกลางนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ภาคตะวันออกจันทบุรี ตราด ระยอง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนอง พังงา ภูเก็ต ช่วง 1-5 ตุลาคม ฝนเริ่มลดลง แต่ยังประมาทไม่ได้ หลังจากวันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 5 ตุลาคม สถานการณ์ฝนในประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างครับ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้และภาคตะวันออกที่ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมอยู่ ดังนั้น แม้ฝนจะเบาบางลง แต่ก็ยังคงต้องติดตามข่าวสารและระมัดระวังอยู่เสมอครับ คำแนะนำสำหรับพี่น้องประชาชน ในช่วงสัปดาห์นี้ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ตรวจสอบบ้านเรือนให้แข็งแรง เก็บของขึ้นที่สูง เตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุดคือติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด อย่าหลงเชื่อข่าวลือและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง และคนที่ท่านรักครับ
รู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พยากรณ์อากาศกับรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ